กำลัง reload พบเป้าหมาย
ถูกหลอกแล้ว
กำลัง reload
ยิง
กำลังยิงต่อสู้
พบศัตรู
เจอศัตรูกำลังฉันให้ดีแล้วกำลัง
รายสังหารใหม่ของ
กำลังชาร์จเกราะ
มีอีกนะมีอีกนะนู่นไกลๆที่พี่ยิงไว้อะตรงสโมกอะ
พบเป้ามีควัน
ตอนนี้ผมยิงกันน็อก
กำลัง reload
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด
ศัตรูเลเวล2
มีบนหัวบนหัว
น็อกดาวน์หนึ่ง
กำลังยิงต่อสู้ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลังยิงต่อสู้
เจ็บแล้วนะ
อยู่
กลับแล้ว เจอแล้ว ลองหนีชะตากรรมให้ได้ดูสิ
เจอศัตรู
กำลัง reload
ฟังนะกำลังถูกยิงใส่
ตัวถูกกำจัดอีกราย
พวกเขา ฉันกำลังยิง
ข้างหลัง เฮ้ยตก หยุดปั๊ม
กำลังยิงต่อสู้
กำลังลงไป
น็อกตัว
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ดีมากจัด
พบแล้วกำลังโดนยิง
พบศัตรู
ฉันน็อกศัตรูแล้ว กำลัง reload
เขาเตรียมเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
รบทั้งทีมสามชาร์จกรอบ
ประจำบอร์ดที่นั่งดีตัว พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ สวยร่วงแล้ว
กำลัง
หมาทดลองเสียชีวิตแล้ว
ไม่ตายยิงบอทไม่ตาย
ศัตรูอยู่ใกล้มากเวลาที่เราจะสู้แล้วพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
แล้วบอทมันเหมือนมัน
โอ้ไม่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 
เล็งหัว
ยิงอยู่ เห็นนั่นไหม ฉันจัดการไปทั้งหมู่บ้านเลยนะโย่มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมาสู่พื้น
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูนั่นถูกปล่อยร่วงแล้ว ฉันลุยแล้วนะไอ้ amigo
เฮ้ยมันวาร์ปว่ะตัวเนี้ย
นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
พบเป้าหมาย
คนนะ
กำลังโดนยิง
คนใหม่ของคุณ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการทดลองกัน
วาร์ป
พบศัตรู
กำลัง กำลังโดนยิงอีกทีมกำลังโจมตีเราน็อกอีกรายแล้ว
เลเวล3
โอ้โหมันดีดีจริงๆ
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ตามอุโมงค์มา
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
อีกทีมกำลังโจมตี มีสมาธิละ
เจ้าไซยังกับแมลงวัน
กำลังโดนยิง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ลุยแล้วนะ ศัตรูนั่นถูกสอย ลุยแล้วกำลังโดนยิง
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลองเราถูกโจมตีโดยสองทีม
เตือน
หลายราย
วง safe zone กำลังขยับ
ศัตรูนั่นถูกสอยร่วงแล้ว
เกราะกำลังชาร์จ
กำลังโดนยิง
ไม่
มีคลิกอยู่
มาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
กำลังยิงต่อเรานะ
Care package กำลังส่งมา
ตัวนอกบ้าน
เพิ่มตัวแปรกำลังโดนยิง กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
ยืนยิงเลย
ไรเดอร์คิก